สวัสดีครับ ผม เจน XCMG OCR Thailand นะครับ วันนี้ผมอยู่พื้นที่ตำบลเขาขาว อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ อยู่ที่ลานปาล์มน้องไผ่ พื้นที่เขาขาวนะครับ นี่ฮะ นี่ก็ตอนนี้มีปัญหาเรื่องปาล์มออกสู่ตลาดเยอะนะครับ ก็ฝากพี่น้องชาวสวนปาล์มแล้วก็ทีมละแห่งปาล์มอย่าลืมตัดปาล์มสุกอย่างเดียวนะครับ ปาล์มดิบเก็บไว้ขายให้ราคาขึ้นก่อน หรือรออีกให้สุกดีก่อนนะครับนี่ฮะก็ ตอนนี้ลูกค้าตัดแล้วมาลงปาล์มอยู่นะครับ ก็จุดประสงค์จริงๆของผมวันนี้มาส่งมอบรถตักของ XCMG นะครับรุ่น เอ็กซ์ ซี เก้าสามแปด ที เอส นะครับก็ผมพามาให้ดูบรรยากาศปาล์มนะครับ ก็ปกติคืนต่อคืนนะครับ ก็จะตักไปหมดแล้ว ตอนนี้ก็เหลืออีกประมาณสองพ่วงนะครับ ก็ที่นี่จะมีรถตักอยู่ประมาณสามคันนะครับ แต่ว่าซ่อมกันไม่ไหวนะครับ น้องไผ่บอกว่าซ่อมไม่ไหวแล้วนะครับ ก็เลยนำรถตักรุ่นใหญ่ของเรามาเลยนะครับก็นู่นนะฮะเดี๋ยวจะพาให้ลงลงไปชมนะครับ ท่านใดสนใจรถตักอย่าลืมโทรมาหาผมนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก ผมเจน XCMG OCR Thailand ยินดีให้ข้อมูลสำหรับทุกท่านทั่วฟ้าเมืองไทยและท่านใดมีปาล์มหรือรับแทงปาล์มพื้นที่เขาขาวทุ่งสง อย่าลืมตัดปาล์มแล้วมาส่งให้ลานปาล์มน้องไผ่นะครับ ก็มีอยู่ สองถึงสาม ลานปาล์มนะฮะนี่ฮะเข้ามาแล้ว เอ็กซ์ ซี เก้าสามแปด ที เอส บุ้งกีสามคิวนะครับ ยกสูงจากพื้น สี่จุดหกเจ็ด เมตรนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบ แรงม้านี่ครับ และก็ตักครั้งหนึ่งบุ้งกีสามคิวนะครับหนึ่งพ่วงเกษตรใช้เวลาตักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีขึ้นอยู่กับความชำนาญของคนขับนะครับนี่ฮะก็เป็นรถตักของ XCMG ถามว่าทำไมโรงงานปาล์มถึงเลือกรถตักของ XCMG ไปใช้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็นี่ฮะเหตุผลก็คืออยู่ที่รถโมบายของเราตัวนี้นะครับ ผมสังกัด OCR Thailand นะครับ ผมเจน XCMG OCR Thailand นะครับ สังกัดบริษัท OCR Company นะครับ โดยเฉพาะปีนี้เป็นปีที่บริษัท OCR Company ตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของ XCMG นำเข้ารถตักและผลิตภัณฑ์อื่นใดที่เป็นโลโก้ XCMG ครบรอบ ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ ก็ปีนี้มีการเฉลิมฉลองนะครับ ตอนนี้ท่านใดสนใจโปรโมชั่นโทรมาหาผมนะครับ ตอนนี้สามารถดาวน์และผ่อนจ่ายได้ ยี่สิบ งวดไม่มีดอกเบี้ย หรือผ่อนโดยที่ สามสิบหกงวดดอกเบี้ยแค่ สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตั้งแต่วันนี้ถึงยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนี้เท่านั้นนะครับหลังจากนั้นก็ดอกเบี้ยกลับมาเป็นปกติและก็การแบ่งจ่ายหรือผ่อนจ่าย ไม่เกิน สิบสองงวดที่ไม่มีดอกเบี้ยเหมือนเดิมนะครับเนี่ย ท่านใดสนใจ รถตักหรือผลิตภัณฑ์อื่นใดอย่าลืมโทรมาหาผมนะครับที่เบอร์ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก คลิปนี้ขอบคุณมากครับผม